ทำงานแล้วเขาไม่ถูกกับ นิสัยใจคอเขาจะทุกข์ไปจนตาย เพราะวิธีการก็คือไปแนะแนวอาชีพว่านิสัยอย่างนี้โลกยุคนี้ลูกหลานเอ๋ยควรจะเรียน ไปควรจะประกอบอาชีพอะไร ท่านทราบไหมครับ บางคนไปเรียนเมืองนอกเมืองนาจบปริญญาเอก แต่มาเก็ตเอาไปเรียน วิทยาลัยสารพัดช่างได้อาชีพมาประกอบอาชีพมีความสุข บางคน เขาท่องเที่ยวไปทั่วโลก ไปพบอาชีพที่เขาอยากจะทำแล้วมาทำเพราะการที่เขาท่องเที่ยวไปเขาเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพ และมาประกอบอาชีพโดยที่ไม่ตรงเลยกับสาขาที่เรียนไปแต่เรียนไปเนี่ยมันเกิดความเฉลียวฉลาด นะครับเพราะฉะนั้นฝากว่าเวลาท่านจะแนะแนวนั้นอย่าไปแนะแนวเรียนให้ไปแนะแนวอาชีพแล้วบอกว่าเมื่อลูกต้องการประกอบอาชีพแล้วก็หา สถานที่เรียนหาสาขาวิชาที่เรียนเพื่อเป็นเครื่องมือในการออกไปประกอบอาชีพเช่นท่านบอกว่าลูกอยากเป็นเชฟเป็นเชฟลูกจะเรียนอะไรก็ต้องเรียนอาหารและโภชนา ลูกอยากเป็นไกด์อยากท่องเที่ยวอยากมีอิสระลูกอยากเป็นไกด์ลูกอยากต้องเรียนอะไรท่องเที่ยวนะของเราก็ว่าไปลูกจะทำอะไรครับลูกอยากเป็นผู้ ควบคุมงานก่อสร้างติดตั้งไฟฟ้าเพราะว่าก็ต้องไปเลือกเรียนอันนี้คือสิ่งที่เราต้องแนะแนวว่าฝาก ว่าการทำเอกสารแนะแนวต้องแนะแนว อาชีพเพราะอะไรครับท่านเจ้าคุณพุทธชาติชาติเนี่ยท่านสุดยอดท่านบอกว่าการศึกษาที่จะทำให้คนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์มีอยู่สามอย่างอย่างแรกก็คือเรียนความรู้เพื่อให้คน มีความฉลาดเห็นไหมครับ เราเรียน ให้เกิดความฉลาดมีสติปัญญาอย่างที่สองเรียนความดีเพื่อให้คนมีคุณธรรมนะครับอย่างที่สามเรียนอาชีพเพื่อออกไปประกอบอาชีพเรียนสามอย่างนี้จะทำให้มนุษย์มีความสมบูรณ์มีความเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นจึงฝากท่านทั้งหลาย นะครับอันนี้คือสิ่งที่ขอฝากนะครับก็อีกสักครู่หนึ่งเราก็ย้ายนะขอโทษนะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมเยียนนะไปดูผลงาน